ห้องมินิมอลได้ feel เหมือนอยู่บ้าน ได้ห้องกว้าง วิวสระว่ายน้ำ สวยคุมโทน สำหรับใครที่กำลังมองหาคอนโดลาดพร้าวซอยต้นในงบล้านกว่าๆวันนี้ก้อยภูพามาชมค่ะ
Beats fast, colors and promises. How to be brave.
แรงบันดาลใจในการแต่งห้องนี้ของก้อยนะคะ ก็อยากให้ห้องนี้ได้ feel เหมือนอยู่บ้าน มีความเงียบสงบนะคะ หนีจากความวุ่นวายในตัวเมืองจากการทำงานอันเหน็ดเหนื่อยนะคะ พอได้กลับมาพักผ่อน เราก็ได้รู้สึก relax เป็นการชาร์จพลังผ่อนคลายนะคะ เพราะฉะนั้นสีห้องที่เลือกใช้ในห้องนี้ก็จะเป็นสีขาว สีเบจ สีน้ำตาลออกแนว earth tone ค่ะ เป็นสีแห่งความสงบนะคะ
Colors and promises.
ใครนะคะที่กำลังมองหาคอนโดแถวห้าแยกลาดพร้าว แต่มีงบแค่ล้านกว่าๆจะไปหาซื้อที่ไหนดี ที่นี่เลยค่ะ Century Park Condominium นะคะ เป็นคอนโดที่อยู่ใกล้ เอ็ม อาร์ ที ห้าแยกลาดพร้าว ใกล้ เอ็ม อาร์ ที ลาดพร้าวนะคะ และยังสามารถที่จะทะลุไปทางวิภาวดีได้อีกด้วยนะ ถ้าใครนะคะสนใจเงินเดือนแค่ หมื่นหกพัน ก็สามารถเป็นเจ้าของได้นะคะ เดี๋ยวก้อยมีบริการยื่นขอสินเชื่อให้ทั้งหมดนะ และห้องนี้นะคะมีพื้นที่ถึง สามสิบห้า ตารางเมตรนะคะ คุ้มจุใจมากล้านกว่าๆได้พื้นที่ถึง สามสิบห้า ตารางเมตรกันไปเลย ถ้าใครสนใจนะคะ ทักมาคุยกันก่อนได้ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย